ชื่นชมหนุ่มกรรชัยให้สิ่งนี้กับลุงต๋อย สัปเหร่อนักสู้ สิ่งที่ลุงต๋อยสมควรได้รับ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลุงต๋อย สัปเหร่อนักสู้ที่คอยทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายในการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ล่าสุดหนุ่มกรรชัยโพสต์คลิปที่ลุงต๋อยถือซองเอกสารขอบคุณหนุ่มกรรชัยทำประกันชีวิตให้ โดยหนุ่มระบุข้อความว่าลุงต๋อยสุรเสกฝากคลิปนี้มากับตัวแทนประกันชีวิต ผมดูแล้ว ผมอยากบอกลุงว่าลุงไม่ต้องขอบคุณผมเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ลุงควรจะได้รับ เพื่อเป็นการดูแลตัวเองในการทำหน้าที่ที่ลุงจะไม่ทำก็ได้ ผมและประชาชนทุกคนต่างหากครับ ที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณลุงที่ช่วยทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายให้กับผู้ติดเชื้อโควิดที่เสียชีวิตโดยไม่เรียกร้องอะไรเลย ขอบคุณครับลุง ปล.สุขสันต์วันเกิดนะครับลุงต๋อย แฮชแท็กสัปเหร่อนักสู้แห่งวัดใหม่ตาสุด แฮชแท็กลุงต๋อยสุรเสก